เมื่อกี้คุณปันพูดถึงเรื่องให้ชุมชนเขามีส่วนร่วม นะฮะอันนี้อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าชุมชนจะรู้สภาพเพราะตอนนี้เนี่ยครับ
อะฮะ
หลังจากปิดแคมป์นะฮะ ก่อสร้างเนี่ยตอนนี้คนหลั่งไหลไปต่างจังหวัดเยอะมาก
ครับ
หลายคนก็ไปที่ ออกจากกรุงเทพไปก็ที่มีความรับผิดชอบหน่อยก็ตรงไปโรงพยาบาล
อืม
นะฮะแต่บางคนก็ไม่ได้ตรงไปโรงพยาบาลกลับเข้าบ้าน
อือฮึ
อ่าตอนนี้สร้างปัญหาให้กับชุมชนค่อนข้างสูง
ครับ
และตอนนี้ทุกชุมชนทั่วประเทศตอนนี้กำลังสร้างสนาม
อืม
โรงพยาบาลสนาม นะฮะในชุมชนของตัวเองในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ อืม
แต่หมู่บ้านเล็กๆเนี่ยจะไม่มีโรงพยาบาลสนามนะฮะก็จะอาจจะอยู่นั่น
ครับ
คือปัญหามันมีอยู่อย่างนี้ครับคือว่า
อืม
ชุมชนส่วนใหญ่หลายชุมชนโดยเฉพาะชุมชนเล็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องทุนในการดำเนินการ
อืม
ในการดูแล
ครับ อือฮึ
ป่วยที่กลับบ้าน นะฮะ
อืม
ในระดับตอนนี้โรงพยาบาลอำเภอนี่ก็แน่นนะฮะ
อือฮึ
นะฮะต้องมาอยู่โรงพยาบาลสนามของชุมชนเล็กๆเนี่ย ก็ไม่มีเรื่องทุนอันนี้
อืม
ผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลได้มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อือฮึ
ทุนจะไปทางไหนคือตอนนี้เห็นในชุมชนต่างๆเนี่ย นะที่ผมดูจากไลน์จากเฟซจากต่างๆเนี่ยเรี่ยไรกันเยอะมาก
อืม
บางคนเนี่ยพ่อเป็นกำนันนะฮะก็ส่งข่าวให้ลูกสาวที่อยู่ทำงานอยู่กรุงเทพให้ส่งต่อเพื่อนๆ เพื่อที่จะขอบริจาคไปทำเป็น
ครับ เออ
ในการทำงานนะฮะ
ครับ
อันนี้อันหนึ่ง อันที่สองคือทัศนคติของชาวบ้านในชุมชนต่อผู้ป่วย
ครับ อืม
อันนี้น่าสงสารมากครับเพราะว่าหลายแห่งที่ผมคือผมว่าผมก็จะโทรไปคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่ในต่างจังหวัดหรือญาติพี่น้องเนี่ย
ครับ อืม ครับ
บางคนเนี่ยครับ ต้องไปอยู่หัวไร่ปลายนา
เออ
ฮะสองอ่าสองสามีภรรยาบางทีเข้าบ้านหมู่บ้านไม่ได้เพราะชาวบ้านเขาไม่ให้เข้าหมู่บ้าน
ครับ อืม
โดยเฉพาะภาคอีสานนี่เยอะมาก
อา ครับ
อันนี้ทัศนคตินี้ต้องต้องประชาสัมพันธ์
อืมใช่
ต้องทำความเข้าใจนะฮะ
ใช่ ๆ
คือให้อยู่ในที่เหมาะสมไม่ใช่เป็นไรอยู่ไปอยู่ไปที่ไหนก็
ครับ
ไม่ปลอดภัยอย่างเราเห็นข่าวเยอะมากเรื่องประเด็นนี้
อือฮึ ครับ
นะที่อย่างแปดริ้วไปอยู่ ป้อมร้างของตำรวจอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อือฮึ
อย่างที่อย่างที่ผมทราบมาส่วนตัวเนี่ยคือไปอยู่
ครับ
ทุ่งนานะไปนอนทุ่งนา
อืม
อันนี้คือปัญหาหนึ่งของชุมชน
ครับ
นะต้องทำความเข้าใจเรื่องทัศนคติ
อืม
ปัญหาต่อมาคือเรื่องอสมเนี่ยสองปีอสมนี่ล้ามาก
ครับ อือฮึ
หลายคนนี่มีลูกสาวทำงานเป็นกิจลักษณะแล้วแม่เสียสละมาเป็นอาสาสมัครนะฮะเป็นอสมเนี่ยอยากให้แม่ลาออก
อืม ครับ อืม
เพราะหนึ่งผลตอบแทนไม่ได้มากเท่าที่ควร
ครับ
นะไม่คุ้มอันนี้สองที่ช่วงอย่างนี้บางทีถูกชาวบ้านด่า
อือฮึ ครับ อืม
อย่างเช่นมีหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
คนอยู่ในสงสัยกลุ่มเสี่ยงเนี่ย นะแต่เขาไม่ยอมไปกักตัวข้างนอกหมู่บ้านเพราะจะให้ไปอยู่กระท่อมปลายนาเงี้ย
อืม ครับ
มีคนดื้อเนี่ยอสมไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องยอมปล่อยแต่ปรากฏชาวบ้านฝั่งนี้ก็มาด่าอสมว่าไม่ดูแล
เออ ครับ
แต่พอจะให้ผลักดันไปคนที่ญาติพี่น้องของคนที่กลุ่มเสี่ยงก็มาด่าอสมเนี่ยปัญหาของอสมเยอะมากเท่า
อืม เออ
ครับ
ครับ
ที่ฟังมาเนี่ย
นี่ไง
แล้วผลตอบแทนที่ได้เนี่ยนะฮะ
อืม อือฮึ
ไม่คุ้มที่กับที่เขาเขาควรจะได้
อืม
ครับ
เราจำได้ไหมครับว่าตอนปฏิวัติใหม่ๆของคอสอชอเข้ามาเนี่ยทหารทุกคนได้สองขั้น
ครับเออ เออ เออครับ
แป๊บเดียวเองนะได้สองขั้นแล้วหลังจากนั้นมาข้าราชการก็รับเงินเดือนขึ้นมาตลอดในช่วงเจ็ดปีช่วงสี่ห้าปี
อือฮึ อืม อืม ครับ
คอสชแต่อสมเนี่ยรู้อยู่ว่าพรรคภูมิใจไทยก็
อืม ครับ อืม
ผม
พยายามทำเรียกร้องแต่ก็มันไม่เต็มที่อ่ะ
อืม อะฮะ
นะเรียกร้องเสร็จก็ลืมอะไรเงี้ยผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง
เออ
ที่ที่แล้วประกอบกับข้าราชการเองช่วงนี้เกือบ
ครับ
นายอำเภอปลัดอำเภอ
อืม
ผู้ว่าอยู่ในช่วงของวังรอข่าวโยกย้าย
อืม ครับ
งั้นไอ้ความหละหลวมตรงนี้ก็มีมาก
อืม
อันนี้คือปัญหาของชุมชนครับ
เออ
นะครับ
ครับ
อยากจะฝากตรงนี้
อือฮึ
ผมถึงบอก
นิดนึง
ครับอา
ผมถึงบอกไงว่าอย่าอย่าปล่อยให้ให้ชุมชนทำกันเองเพราะอสมจะรับบทหนักไง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโครงแล้วก็ในส่วนของปกครองระดับอำเภอต้องลงมา
เออ ใช่ นายอำเภอ
คือในสถาน
นายกอบจ
ในสถาน
อบต. อะฮะ ครับ อืม
นะ
อือฮึ
ในในชุมชน
คือ
ครับ
เนี่ยมันต้องมีการการเขาเรียกว่าเฝ้าระวัง
คืออย่างนี้จะ
อ่า
ครับเออ
จะจะเสริมนิดนึงครับคือในการดูแลเชิงสุขลักษณะสุขภาพเนี่ยอสมแต่
เออ อืม
นะ
ว่าในการบริหารจัดการ เรื่องของอะไร โรงพยาบาลสนามอะไรต่างๆเนี่ยพวกอบ
สิ่งอำนวยความสะดวกอะฮะ
ตนะฮะอบตเข้มแข็ง
ครับ
สาธารณูปโภคต่างๆอบตต้องเข้า
มาก นะฮะ
อืม ๆ
นะเข้ม
ใช่
บ้านกำนันต้องเข้ามา
แข็งมากแข็งมาก
ๆเออ
ครับคือ
วัดวัดนี่ยังต้องเข้ามาเลย
เออ
อาหารบิณฑบาตมา
ใช่ ใช่ อะฮะ เอามาแบ่งปัน
มันมันต้องวัดบ้านโรงเรียนแล้วตอนนี้ต้องบวรเนี่ยเข้ามาช่วยกันถ้าปล่อยอสม
อืม อืม ครับ
อย่างเดียวเนี่ย
เออ
ผมเติมนิดเดียว
ครับ
คืออ่าล่าสุดเมื่อบ่ายเนี่ยที่ผมเชื่อว่าคงจะไม่ไม่ปิดประเทศตอนนี้เชิญ รัฐบาลเชิญ
เออ ครับ
เชิญผู้จัดรายการบิ๊กเนมแต่ละช่องไปพบที่ทำเนียบ
อืม ครับ
หลายคนก็บอกเอาเชิญผู้จัดอ่าเอ่อเขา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 นัดมาแล้วแต่ไม่ใช่วันนี้นะเออนัดมาแล้วเขาก็ให้ไปพบที่ทำเนียบก็ผู้จัดก็บอกเอาไปอะไรฉันไม่เกี่ยวนี่ทำไมไม่เชิญบกไปฉันมีหน้าที่จัดฉันอ่านตามสคริปต์เออผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าว่าเชิญไปทำไมถ้าลองเชิญไปแล้วคนพวกนี้มาพูดอะไรที่ผิดจากที่
วันนี้เหรอครับ? เออ ครับ อือ ๆ ๆ อา อืม
โปรดิวเซอร์จากที่บกสั่งดีมีสิทธิ์ตกงานนะมันปลดกันง่ายๆอ่ะ
ครับ
เออเขาเขาเชิญไปแล้วแล้วก็ก็มีเสียงตั้งคำถามไปเฮ้ยแล้วทำไมไอ้นั่น
อืม ๆ
ก็ปรากฏว่าข่าวค่ำสัญญาณค่ำมาแล้ว
อืม อือฮึ ครับ อืม
บอกว่าสบคเนี่ยเชิญ เชิญผู้จัดรายการบิ๊กเนมประมาณสิบกว่าช่องไปพบที่ทำเนียบ
อืม ครับ
ล่าสุดนี่บิ๊กก็มีข่าวล่ามานะครับ
อืม
ข่าวล่ามาเรือแป๊ะ
ครับ เรือแป๊ะรั่วไหมอะ?
บอกว่าท่านผู้อำนวยการ
<laughs>
ผู้อำนวยการสภาความมั่นคงแห่งชาติเชิญตัวแทนสื่อที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้ไปหารือ
ครับ
เออ
เออ อะฮะ ตัวแทนสื่อที่แถลงข่าว
เออ
ก็คือองค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยนะ
เออ องค์กรเมื่อวาน
<laughs> ครับ เออ
คือจะ
เออ
ก็พูดกันแบบบ่นแก้เบื่อทิ้งท้ายให้ให้แฟนๆรายการเราทราบด้วยนะเราก็ไม่จะคุยอะไรด้วยแล้วนะเพราะที่ผ่านมามันก็มีทั้งวงเล็กวงใหญ่ทั้งอะไรก็
เออ ครับ อืม ครับ อืม
ก็ก็ก็สื่อสารกันจะจะเอาไป ใช้หรือไม่ใช้เราก็ไม่ว่าก็ถือว่าเราก็เสนอความคิดเห็นแต่ที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ยก็คือ ข้อสิบเอ็ด
อืม
ของพระราชกำหนดตามมาตราเก้าเนี่ย เพราะว่าไอ้ถ้อยคำเดิมที่มันเคยมีเรื่องของโรคติดต่ออะไรมันถูกตัด
ครับ อืม
ออกหมดไง
ครับ อือฮึ
เราก็มองให้ออกมามันไม่ใช่แค่เรื่องของการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดแล้วมันคือการ
อา
ข่มขู่คุกคามนะครับในการที่จะรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของรัฐเมื่อวานก็เลยนั่งเป็นพานดับแถลงกันหมดเลยนะฮะ
อืม ครับเออ
กับก็ได้รับความสนใจจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกแขนงก็ทั้ง
อืม
วิทยุทีวีทั้งเว็บไซต์ก็ลงกันกระหน่ำเลยเขาเขาผมคิดว่ารัฐเองเขาคงตกใจอ่ะ
อืม
นะ
ครับ เออ
เขาก็เลยมาเชิญผู้ประกาศ big name ผู้จัดรายการ big name แต่ช่องไป
อื มอืม
รวมน้องๆก็บอกไปทำไมทำไมไม่เชิญบก
ครับ อะฮะ
เออ
ครับ
มันคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีก็รู้ว่ามันสะท้อนอะไรในความเข้าใจของสื่อกับรัฐบาล
อืม อะฮะ แล้วก็ที่
ก็บอกว่าว่าคุณต้องพูดอย่างนั้นคุณต้องพูดแบบนี้เราจะทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าเราจะปิดแบบนี้ปิดแบบนั้นเนี่ย
เออ อือฮึ
น้องๆพวกนี้ลองไปพูดผิดจากสคริปต์หรือจากที่โปรดิวเซอร์หรือที่บกรายการมันวางมาสิยุ่งอะตกงานอะ
อืมๆ ครับ และที่สำคัญนะ เอ่อ หลังจากที่ครม.เคาะในเรื่องของล็อกดาวน์ เคอร์ฟิวเมื่อวันที่ แล้วให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะ สิ่งที่กำลังเป็นที่สงสัยก็คือว่าไอ้เงินเยียวยาเนี่ย มันจะถึงมือคนที่ได้รับความถูกผลกระทบจาก จากมาตรการนี้เมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่มีคำตอบนะคุณสุปัน
ไม่มีไม่มี
ใช่ไหม แล้วก็ไอ้กรณีอีกกรณีหนึ่งที่
ไอ้
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคบอกว่าไอ้
สิบอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยเหรอ
ไม่ได้ก็คือ สิบ อาชีพฟรีแลนซ์นั้นส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องของไป ไปช่วยดูซิว่าจะ จะดูแลลดผลกระทบให้กับบรรดาผู้ประกอบการยังไง แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าในช่วงวันสองวันเนี่ยบรรดาแบงก์ออกมาตีค้องร้องเปล่านู่นนี่นั่น
ฮะ
แบงก์สารพัดแบงก์เนี่ยผมลองไปเข้าไปดูไส้ในนะคุณสุปันพี่ทวี อีหลอบเดิมทุกอย่างครับ ยังไงก็เข้าไม่ถึงครับ ท่านนายกต้องไปปลดล็อกในเรื่องของเครื่องหมายดอกจัน
ใช่
ไอ้เรื่อง เอ็น พี แอล ไอ้เรื่องติดเครดิตบูโร
นะ
ไอ้เรื่องบ้าบอคอแตก ถ้า ถ้าไม่ปลดล็อกสองตัวนี้เนี่ยนะ ยังไงก็เข้าไม่ถึง ยังไงก็ตายทั้งเป็นครับ สำหรับผู้ประกอบการ มีเงินแต่ว่า
คือเรื่องนี้เราก็พูด
ไม่ปล่อยเงินไง ครับ เออ
เราพูดกันมานานแล้วอ่ะแต่รู้สึกว่าคนในส่วนของแบงก์ชาติหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ไม่ได้ดูชวนหาเรื่องอ่ะ
ครับ เออ
<laughs> พอเราพูดถึงขนาดเสนอเลยพักหนี้พักดอกเบี้ย
<laughs> เออ
ใช่ไหม
คือพักหนี้พักดอกเบี้ยไงแต่ว่าจะใช้สิทธิ์เนี่ยนะ
ไฟแนนซ์คุณต้องไปคุยพักหนี้พักดอกเบี้ย อ่า
จะใช้สิทธิ์ต้อง
ไม่
ต้องไม่เคยมีประวัติเสีย ต้องไม่ เอ็นพี
อ่า
แอล ต้องไม่นู่น ต้องไม่นี่ คือนาทีนี้มันต้องปลดล็อกออกให้หมดนะฮะ
คือ คือรัฐบาลอ่ะพยายาม
ผม ขอสั้นๆนิดนึงตรงนี้ฮะ
พยายามบอก ครับ
ครับพี่ทวี
ผมขอสั้นนิดนึงนะฮะ
ครับ
คือเรื่องนี้ก็รู้สึกอึดอัดมานานว่าทำไม
อืม
คอนเซ็ปต์หรือปรัชญาของรัฐบาลที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ อืม
แล้วปรัชญาของแบงก์ชาติหรือปรัชญาของผู้ของนายแบงก์บ้านเราเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ในต่างประเทศเนี่ยฮะการที่ผู้ประกอบการกู้เงินแล้วล้มหรือหนี้ศูนย์ก็ถือเป็นประสบการณ์ครับ
อืม ครับ
อืม
เออ
เขาไม่ถือเป็นความเสียหาย
ครับ แล้วอันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะ
นะฮะ ครับในเยอรมันเนี่ยผมเคยศึกษามาเคยอ่านบทความมาหลายๆชิ้นเนี่ย
ครับ
เขาเขาเขาช่วยเต็มที่เลยแล้วล้มก็ล้มไปถือว่าคนนั้นมีประสบการณ์แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
นะอันนี้คือคือปรัชญาและอีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากนิดหนึ่งคือว่า
เออ ครับ
แบงก์รัฐเนี่ยถ้าตราบใดยังทำงานแบบแบงก์พาณิชย์คือว่าต้องมีกำไรเพื่อที่จ่ายโบนัสพนักงานเนี่ยฮะผู้ประกอบการของเราไม่มีทางเติบโตธุรกิจบ้านเราไม่เติบโตเศรษฐกิจเราก็จะไม่เข้มแข็งครับ
อืม ใช่ ใช่ ครับ อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจเราทุกวันนี้คือบทบาทของธนาคารเป็นหลักนะบทบาทของตลาดหลักทรัพย์เป็นหลักซึ่งมันเป็นมายา
ครับ อืม อืม ครับ
ภาคผมคิดว่ายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะภาคการ
ฮะ
อืม
ผลิตของเราแทบไม่เติบโตเลย
อืม
และที่สำคัญคือผู้ประกอบการภาคการผลิตของเราทุกวันนี้พูดตรงๆว่าอยากรวยทางรัฐครับทุกบริษัทในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอะไรแล้วแต่ต้องมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อืม อืม ครับ เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลด้วย
ซึ่งเป็นธุร
เดี๋ยวนี้โรงพยาบาล
อ่า
อะฮะ
อ่าซึ่งธุรกิจ
ครับ
ใช่ใช่โรงพยาบาล
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะผมจะ
<laughs>
สังหาร
ครับ
บอกอย่างหนึ่งว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีนวัตกรรมไม่สร้างผลผลิต
อะฮะ อืม ครับ
มันเป็นธุรกิจบริการมันได้รวยเร็วแต่ว่า
อืม
ไม่สร้างความเชี่ยวชาญของบุคลากรในธุรกิจนั้นนะฮะไม่ได้ใช้นวัตกรรมไปเลย
อือฮึ ครับ อือฮึ
ในขณะที่เวียดนามเขามีรถยนต์ประจำชาติเขาแล้วแล้วขายได้ด้วย
อืม อืม อืมๆ
นะในลาวมีรถเวียดนามแล้วอะไรแล้วนี่คือ
ครับ
ประเทศเขาต้องการโตด้วยภาคการผลิตแล้วเวลาเจอปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
เออ ครับ
มันไม่หนักเหมือนเยอรมันเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
หรือหลายประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาเขาก็เขายึดภาคการผลิตเป็นหลักเนี่ยเวลาเขาเจอวิกฤตเนี่ยเขาฟื้นเร็ว
อา ครับ อืม
อาจจะไม่อู้ฟู่นะฮะแต่ดูอย่างอเมริกาเนี่ยนะ
อือฮึ อืม
อเมริกานี่การเงินแต่อเมริกาก็มี
อืม
เอส เอ็ม อี มีสตาร์ทอัพเยอะแยะถึงแม้ว่าเราวิกฤตขึ้นมาเขาก็ฟื้นเร็ว
ครับ ใช่ อืม
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยนะเราพึ่งแต่การบริการ
อือฮึ อืม
พอฟื้นพอเจอการบริการนี่เป็นธุรกิจที่อ่อนไหวมากน้ำท่วม
อืม ครับ
การเมือง
อืม
โรคระบาดเนี่ยเจอหมด
อือฮึ
นะฮะแล้วก็วิกฤตแล้วเราก็เจอกันอย่างนี้เพราะเราไม่มีภาคการผลิตรองรับ
อืม ครับ อือฮึ
ที่เข้มแข็งนะฮะถึงแม้ว่าส่งออกจะดีเนี่ย
ครับ เออ
แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบริษัทต่างชาติ
อะฮะ
นะคืออยากจะฝากสั้นๆตรงนี้นิดเดียวอยากว่ามันต้องปรับ
ครับ อา
concept อ่ะผู้นำรัฐบาลต้องปรับ concept ว่า
ครับ
รายเล็กต้องต้องล้มได้นะเพื่อให้เขาได้เรียนรู้
อืม ครับ
ครับ
อืม ล้มแล้วก็ต้องมาประคองเขาด้วยนะ ให้เขาลุกได้นะครับ
อ่า
ไม่ให้ล้มแล้วกระทืบซ้ำ เอ่อ ทวงหนี้ยึดทรัพย์เขาอย่างนี้ไม่ไหวนะ อย่างที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้
อืม
คือล้มแล้วเนี่ยกระทืบซ้ำเลยนะ เออ มัน มันไม่ไหวอ่ะ แล้วรัฐบาลก็ได้แต่พูดอ่ะ ผม ผมฟังมาหลายเดือนแล้ว
อืม
ตั้ง ตั้งแต่ไอโครงการซอฟท์โลน
เอา
โครงการอะไรต่อมีอะไรอ่ะ แต่มันไม่ ไม่เป็นมรรคเป็นผลครับ
เอาแบบเนี้ย สถาบันการเงินของรัฐที่ลุงตู่เคยเคยพูดแถลงข่าวเป็นทางการในที่สาธารณะด้วย บอกว่าไปไปดูซิจะช่วยเหลือประชาชนได้ยังไงลองไปทำมาตรการมาดูซิ
อืม ครับ
พักหนี้ได้ไหมพักดอกเบี้ยได้ไหมเอาเอาสถาบันการเงินของรัฐก่อนนะ
อืม อา ครับ
ก็ก็ยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีใครขยับอะไรเลย
เออ
ก็ก็ฝากไว้ว่าถ้าถ้าจะช่วยเหลือประชาชนนะมันต้องคิดโดยโดยรอบ
ครับ
คิด
อืม
ทั้งระบบ
ครับ
อย่าอย่าไปคิดตัดตอนอย่างตอนนี้อย่างเอาบอกว่าตอนนี้เราดีดาดีดานั่นใหญ่เลยใช่ไหมสิบอาชีพฟรีแลนซ์ซึ่งผมคิดเขาควรได้นะแต่ตอนนี้บอกยัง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 ไม่ได้อะไรเลย
อืม อืม ครับ <laughs>
กระทรวงแรงงานบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกันสังคมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีมาตรการอะไรเลยเฮ้ย
<laughs>
อะฮะ
ยังไม่มีก็อย่าเพิ่งแถลงดิ
ใช่
ขอนิดเดียวครับขอนิดเดียวกระทรวงแรงงาน
ใช่ เออ ครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวหัวข้ออะไรหรอกแต่
อะฮะ ครับ
อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงคือ
อา
คนที่ฉีด วัคซีนด้วยมาตราสามสิบสามของกระทรวงแรงงานเนี่ยกำลังบ่นกันมาก
เออ
เพราะได้รับแจ้งมาว่าฉีดให้เฉพาะเข็มแรก
ครับ อ อ๋อ อีกอีกเข็มหนึ่งไป
เข็มสอง คุณต้องหาเอง
โอ้โฮ
อันนี้คือบริษัทยักษ์ใหญ่ใน
เออ เออ
ตลาดหลักทรัพย์แล้วเป็นบริษัทที่รัฐถือหุ้นเนี่ยนะ
อะฮะ อือ ๆ ๆ
อ่าเพราะผู้บริหารของเขาบ่นให้ฟังบอกว่าเนี่ย พนักงานของเขาไปฉีดเนี่ยแล้วก็บอกว่าทางกระทรวงแรงงานทางทาง
อืม
ประกันสังคมแจ้งมาว่าเข็มสองต้องต้องไปหาเอง ยังนึกไม่ออกว่าจะไปหายังไงเนี่ย
<chuckles> โอ้โฮ เออเทกันอย่างงี้เลยนะ
ผมผม ผมผม
ครับ
อะฮะ
ผมเสนอแบบนี้ไม่ไม่ไม่รู้จะทำกันไหมฮะถ้าทำเนี่ย
ครับ เออ
ปลดแอก
อืม
กระทรวงแรงงานเลย
อะฮะ
คือบริษัทนั่นแหละไปจองวัคซีนทางเลือกให้กับพนักงานให้หมดเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าปีนี้พนักงานและผู้ประกอบการทำข้อตกลงร่วมกันแล้วว่าจะไม่ส่ง
อืม อืม
เดือนนี้จะไม่ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมเพราะเอาเงินไปจองวัคซีน
อะฮะ เออ อารยะขัดขืนไปเลยใช่ไหม
อ่า
ผิด
อืม
คือถ้าถ้าจะ
น่าสนใจน่าสนใจ
อา
เออน่าสนใจ
นี่นี่ผมเสนอแบบอารยะขัดขืน
ๆ ๆ ๆๆ
นะ
ครับ
เลยนะ
อ่
ครับ
แต่ต้องทำกั
า
อืม
นต้องเอาพูดง่ายโรง
ต้องพร้อมใจกันนะ
อ่า
โรงงานเดียวอย่าไปทำสภาอุตสาหกรรมมาแสดงเอกภาพหน่อย
เออ ครับ เออ
เอ๊ะคราวหน้าต้องชวนหาเรื่องอารยะขัดขืนแล้วว่ามันมีเรื่อง
อะฮะ ครับ
อ่า
อารยะขัดขืนบ้าง
<laughs>
<laughs>